I only pray you'll never leave me behind.
Never leave me.
Because good music can be so hard to find.
So hard to find.
I'll take your hand and hold it closer to mine.
Yeah.
I thought love was dead, but now you're changing my mind.
Yeah, yeah. Come on.
My heart's a stereo.
อ้าวสวัสดีครับเด็กๆครับ อ่ามาเจอกับคุณครูอดุลอีกแล้วนะครับในวิชาศิลปะนะครับอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังครับอ่าพร้อมนะครับเดี๋ยววันนี้ครูอดุลก็จะมาให้เด็กๆนะครับได้จินตนาการสร้างสรรค์ ผลงานด้านศิลปะนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ในสัปดาห์หน่วยเกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะครับสัปดาห์นี้ครูอดุลก็จะให้เด็กๆนะครับจินตนาการสร้างภาพเป็นพวกสัตว์ จำพวกหนึ่งที่มีเยอะมากที่สุดในโลกเลยครับเด็กๆพอรู้ไหมครับ สัตว์ที่มีเยอะที่สุดจำพวกที่ มีเยอะที่สุดในโลกน่าจะเป็นสัตว์จำพวกไหนครับผม อ่าโอเคครับเก่งมากครับนั่นก็คือสัตว์จำพวกแมลงนะครับแมลงมีหลายชนิดนะครับไม่ว่าแมลงวันแมลงสาบแมลง เต่าทอง อ่าแมลงหลากหลายเลยครับที่มีหลายสายพันธุ์นะครับ อ่าแมลงปอก็เป็นแมลงนะครับผีเสื้อก็เป็นแมลงนะครับทีนี้วันนี้ครูดุลจะให้เด็กๆสร้างสรรค์แมลงนะครับไปด้วยกันนะครับโดยสิ่งที่ครูดุลจะให้เด็กๆได้สร้างสรรค์นะครับก็ให้เด็กๆนะครับไปหาอุปกรณ์มาดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเราจะใช้กระดาษนะครับถ้าใช้กระดาษสีขาวได้ยิ่งดีนะครับเพราะกระดาษสีขาวเราเอาไว้ตกแต่งสีสันสีที่จะเราจะระบายนะครับหรือว่าสร้างสรรค์ภาพออกมานะครับหนึ่งมีกระดาษนะครับสองต้องมีอะไรอีกครับสองให้เด็กๆเตรียมสีเทียนที่มันไม่มีเปลือกห่อหุ้มนะครับหรือว่าไม่มีกระดาษห่อหุ้มนะครับสีเทียนที่เหลือใช้ก็ได้นะครับคุณดุลจะเอาสีเทียนที่เหลือใช้แท่งเล็กๆได้แท่งเล็กๆได้ยิ่งดีนะครับอ่าแท่งเล็กๆมีประโยชน์นะครับเหมาะด้วยสำหรับเด็กเล็กๆนะครับสำหรับเด็กวัยอนุบาลหรือว่าปฐมวัยนะครับแล้วก็สามมีอะไรครับอ่ามีใบไม้ เด็กๆต้องหาใบไม้มานะครับใช้ใบไม้อะไรก็ได้โดยเฉพาะใบไม้ที่มันมีลักษณะ ความแข็งนะครับความแข็งอันนี้ของโคดุลหยิบเอาใบต้นยางที่โรงเรียนมาครับใบต้นยางนานะครับอของเด็กๆอาจจะเป็นใบ ใบยางนาหรือว่าใบไม้อะไรก็ได้นี่ใบมะม่วงก็ได้นะครับใบมะม่วงก็แข็งนะครับ ใบไม้ที่มันมีความแข็งที่สามารถเอามาสร้างจินตนาการให้มันสามารถทนทานในการปฏิบัตินะครับทีนี้ขั้นตอนทำไงครับเดี๋ยวดูนะครับครูดุลจะให้เด็กๆได้สร้างสรรค์ วัสดุธรรมชาติให้เป็นรูปแมลงนะครับ มาดูก่อนนะครับ อ่านี่คือกระดาษนะครับ อ่าเสร็จแล้วครูดุลทำไงครับครูดุลก็จะเอาใบไม้ที่ครูดุลเลือกมานะครับหรือเอาใบไม้ที่มันมีลักษณะความแข็งหน่อยนึงครูดุลเอาใบยางนามานะครับแล้วก็ครูดุลวางใบไม้ลงบนพื้นหรือว่าบนโต๊ะนะครับโดยให้ ใบไม้ส่วนที่มันเป็นผิวขรุขระนะครับมีเส้นแขนง ที่ที่ก้านใบของมันนะครับด้านหลังเนี่ยมีเส้นเล็กๆแขนงขนานคู่กันไปเนี่ยนะอยู่ด้านบนส่วนด้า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 นหลังมันจะเป็นผิวแบบมันๆเรียบๆนะครับ ครูดุลก็จะให้เด็กๆเอาด้านที่มันเป็น มีเส้นขรุขระหรือว่ามีเส้นแขนงซ้ายขวาเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับวางให้มันหายมาอยู่ด้านบน และให้เด็กๆเอากระดาษนะครับปิดทับลงไป แบบนี้นะครับ แล้วก็มือด้านหนึ่งจับกระจับกระดาษแล้วก็กดทับใบไม้เอาไว้นะครับดูดีนะครับตอนนี้ใบไม้อยู่ด้านล่างกระดาษนะครับเดี๋ยวเด็กๆว่าใบไม้หายไปไหนนะครับ อ่าใบไม้มันอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้เราวางบนโต๊ะนะครับ เสร็จแล้วเอามือด้านหนึ่งจับเอาไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองอาจจะช่วยเด็กๆด้วยก็ได้นะครับเด็กๆก็จะได้ปฏิบัติงานได้สะดวกขึ้นนะครับ เสร็จแล้วให้เอาสีเทียนที่เราชอบหรือว่าเราต้องการนะครับที่มันแกะเปลือกแล้วนะครับอ่าจับนะครับแล้วก็วางสีเทียนลงเป็นแบบแนวนอนแบบนี้เลยนะครับต้องใช้สีเทียนนะครับมันจะสะดวกในการปฏิบัตินะครับเราจะทำเป็นภาพพิมพ์ใบไม้โผล่ขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้กลายเป็นรูปแมลงใบไม้ เสร็จแล้วเอาสีนะครับจับเสร็จแล้ววางนอนตั้งๆเลยนะครับ แล้วก็ถูขึ้นลงไปมาอย่างนี้นะ จับให้ดีนะครับเอามือที่กดใบไม้ต้องอยู่นิ่งๆกดให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาสีถูไปมา อันนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยจับจับใบไม้กับกระดาษก็ได้แล้วก็เด็กๆเอาสีถูไปมาอย่างนี้นะ อ่า อย่าให้เคลื่อนไหวนะครับต้องจับให้แน่นนะครับแล้วใบไม้อยู่กับที่ไม่นั้นภาพใบไม้มันก็จะเคลื่อนตามตามวัสดุที่เราจับอยู่นะครับ อ่าจับนิ่งๆนะจับกดเอาไว้ อ่ามันก็จะได้ใบไม้รูป รูปใบไม้ที่เราสีกดทับด้านบนนะครับอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะได้ใบไม้เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับอันนี้ได้หนึ่งหนึ่งใบนะครับของใครกระดาษแผ่นใหญ่อาจจะทำได้หลายครั้งนะครับอันนี้คุณดุลทำ หนึ่งครั้งให้ดูก่อนเดี๋ยวคุณดุลจะเปลี่ยนสีคุณดุลเอากระดาษปิดทับใหม่นะครับใบไม้วางคว่ำแบบนี้นะครับให้ด้านที่มี มีเส้นแขนงเล็กๆแข็งๆอยู่ด้านบนนะครับและเอากระดาษปิดทับ อ่าทีนี้ใบไม้อยู่ด้านหลังนะครับ ด้านล่างของกระดาษนะครับทีนี้คุณดุลเปลี่ยนสีบ้างนะคุณดุลไม่เอาสีแดงแล้วคุณดุลเปลี่ยนสี อ่าคุณดุลเอาสีฟ้าบ้างหรือว่าออกโทนน้ำเงินนะครับ วางสีแนวนอนนะครับต้องเป็นสีเทียนที่แกะเปลือกแล้ว เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับกระดาษกับใบไม้ ที่วางทับซ้อนกันอยู่นะครับแล้วก็เอาสีเทียนที่แกะเปลือกแล้วกดถูลงไปแรงๆเลยนะครับ ยิ่งถูแรงๆสีก็ยิ่งเข้มนะครับ ถ้าถูเบาๆสีก็จะอ่อน อ่าลองดูนะครับทดลองดูเยอะๆนะครับเราทำเยอะๆเราก็จะมีฝีมืออะไรที่ เก่งขึ้นนะครับมีทักษะที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ครูดุลได้ ใบไม้สองสีแล้วนะครับตรงนี้อาจจะได้อีกสีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่กระดาษของเด็กๆว่าเด็กๆมีกระดาษ กว้างใหญ่ขนาดไหนนะครับใช้กระดาษอะไรก็ได้แต่ให้เป็นกระดาษสีขาวๆนะครับมันจะได้สะดวกในการแต่งแต้มสีสันนะครับใครจะมาใช้ด้านหลังอีกก็ได้นะครับเห็นไหมกระดาษใช้ได้สองด้านเลยนะครับด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้ หลังจากเด็กๆได้ รูปพิมพ์ใบไม้แบบนี้แล้วนะครับด้วยสีเทียนนะครับทีนี้เด็กๆทำไงครับให้เด็กๆต่อเติมเอาดินสอหรือจะใช้ สีเลยก็ได้นะครับ ต่อเติมขาของแมลงนะครับอ่า แมลงมีหกขานะครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกอ่าเด็กๆอาจจะวาดตัวหัวมันด้วยก็ได้นะครับแบบนี้แล้วแต่จินตนาการนะครับอ่าใส่ตา มีหัวมีหนวด อ่ามีขาเล็กๆที่ตรงขามันครับมีเท้าเล็กๆนะครับ อ่าแล้วแต่นี่แล้วแต่จินตนาการ ว่าเด็กๆสามารถจะเอาสีแต่งแต้มสีสันแมลงของเราให้น่า ดูน่าชมนะครับได้สวยขึ้นนะครับเห็นไหมครับ อ่าตัวสีฟ้านี้เด็กๆอาจจะเอาสีอื่นบ้างก็ได้นะที่เด็กๆชอบนะครับ อ่าเติมไม่ได้หกขานะครับแมลงมีหกขานะหนึ่ง สอง สามข้างละสามนะสี่รวมกันก็จะเป็นหกห้า หกอ่าแล้วก็เด็กๆเติมหัวของมัน ตาของมันมีสองตานะ อันนี้แล้วแต่เด็กๆจินตนาการได้เลยใส่หนวด ใส่เท้าเล็กๆที่ปลายขาของมันแต่ละด้านนะครับ เท้าเล็กๆของมันพวกนี้จะได้ยึดเกาะลำต้นไม้ นะครับให้มันสามารถเกาะได้ไม่ไม่ตกลงมาเวลามันขึ้นต้นไม้นะครับ อ่าเห็นไหมครับเด็กๆครับ ทีนี้เด็กๆอยากให้ลำตัวมันมีสีสันแบบหลากสีหรือมีลวดลายอะไรที่สวยๆนะครับเด็กๆก็เอาสีเทียนนะครับหรือว่าสีไม้แต่งแต้มบนตรงที่เป็นรูปใบไม้ตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวครูดุลให้มีตัวอย่างให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับที่ครูดุลระบายสีมาแล้วนะครับอันนี้ครูดุลขออนุญาตเก็บนะครับ อ่าทีนี้เด็กๆมาดู อ่าเห็นไหมครับเด็กๆครับนี่คือ แมลงใบไม้อันนี้ครูดุลใช้ใบโพนะครับใบคล้ายๆรูปหัวใจนะครับอันนี้ใบของต้นโพนะครับ อ่าเห็นไหมครับเด็กๆครับ อันนี้ใช้ใบยาง แล้วก็ครูดุลมาเติมสีสัน ตามที่ครูดุลต้องการเนี่ยเห็นไหมครับเด็กๆครับ ใครจะเติมใส่จุดเล็กๆมีสีสันน่ารักน่ารักและแต่จินตนาการของเด็กๆนะครับโอ้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีธงชาติเลยนะครับอันนี้ทำให้ดูแล้วน่ากลัวนะครับอาจจะใช้ดินสอเติมแขนขาอะไรของมันตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายเด็กๆอยากได้ สีแบบเรนโบว์นะครับเด็กๆก็เอาสีเทียนนะครับระบายต่อเติมที่ตรงรูปใบไม้ที่เราทำเป็นภาพพิมพ์ขั้นตอนแรกได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับเด็กๆก็จะได้รูปแมลงใบไม้โดยใช้วัสดุธรรมชาตินะครับเป็นแม่พิมพ์ในการสร้างเป็นลำตัวมันก่อนนะครับโดยเอาใบไม้วางด้านหลังกระดาษแล้วก็เอาสีเทียนที่แกะเปลือกแล้วกดทับนะครับแล้วให้มันกลายเป็นลำตัวขึ้นมาเสร็จแล้วเด็กๆก็ ต่อเติมแขนขามันให้เรียบร้อยแมลงมีหกขานะครับเด็กๆต้องเติมให้ได้หกขานะครับอ่าลองทำลองจินตนาการสร้างสรรค์กันดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคนไหนที่ทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งคลิปมาให้กับคุณครูประจำชั้นนะครับเพื่อเราจะได้ชื่นชมฝีมือของเด็กๆไปด้วยกันนะครับในสัปดาห์นี้ครูดุลก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่อีกสัปดาห์นึงนะครับวันนี้ลาเด็กๆไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ